นายลวรณแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาการจำหน่ายสลากเกินราคาว่าภาพรวมของการดำเนินการทั้งสามมาตรการประกอบด้วยโครงการสลาก แปดสิบ ขณะนี้ได้มีการคัดเลือกตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคกลางเสร็จสิ้นรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จุดซึ่งอยู่ระหว่างการทำสัญญารับสลากไปจำหน่ายเริ่มงวดวันที่ สอง พฤษภาคมนี้ทำให้ยอดรวมของจุดจำหน่ายโครงการสลาก แปดสิบ ขณะนี้มีทั้งหมด สองร้อยยี่สิบแปด รายใน สิบแปด จังหวัด ส่วนผู้สมัครเข้าร่วมโครงการในจังหวัดต่างๆภาคอื่นๆอยู่ระหว่างเร่งดำเนินการคัดเลือกอย่างต่อเนื่อง
สลากแปดสิบที่เรามีเป้าหมายว่าจะตั้งให้ครบ หนึ่งพัน จุดทั่วประเทศ วันนี้กระบวนการการคัดกรองในส่วนของภาคกลางเรียบร้อยนะครับ เราจะมีความพร้อมที่ สองร้อยยี่สิบแปด จุดขายสลากแปดสิบนะครับ คือกรุงเทพปริมณฑลภาคกลาง แล้วก็จะเริ่มขายได้ตั้งแต่งวดวันที่ สอง พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ส่วนภาคอื่นๆก็อยู่ในระหว่างการคัดกรองครับ เดือนหน้าก็จะมีความคืบหน้าส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นไปอีก
สำหรับการคัดกรองผู้ลงทะเบียนซื้อจองล่วงหน้าเนื่องจากผู้ลงทะเบียนมีจำนวนมากจึงต้องมีการตรวจสอบข้อมูลอย่างรอบคอบโดยจะใช้การตรวจสอบการจำหน่ายจริงตามราคาและข้อมูลจากภาครัฐมาประกอบการพิจารณาเพื่อให้การคัดกรองมีความแม่นยำถูกต้องและได้ผู้ที่ทำอาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวจริงในปัจจุบันไม่ใช่ผู้ที่นำสลากไปจำหน่ายต่อให้แก่พ่อค้าคนกลางทั้งนี้สำนักงานสลากได้มีการทดสอบระบบให้ผู้ซื้อสลากสแกน คิว อาร์ Code จากผู้จำหน่ายสลากเพื่อยืนยันว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากจริงในราคา แปดสิบ บาท ตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก มีนาคม ถึงงวดวันที่ สิบหก เมษายนนี้ และจะดำเนินการตรวจสอบการเป็นผู้จำหน่ายสลากจริงด้วยวิธีการดังกล่าวอีกอย่างน้อยจำนวน สาม งวด ขณะที่การจำหน่ายสลากผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อยู่ระหว่างการพัฒนาระบบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ เอกวิน กากะนิก รายงาน